ไปแล้วคุณโรแวนเว็บนั้น
วันนี้ขอกัน
แต่หน้าเธอดูไม่เหมือนคนที่จะยอมพ่ายแพ้ให้กับอุปสรรคอะไร
เป็น คน ไม่มีเลือด สร้างสบาย
ง่ายๆมิลเดรดฮับเบิล
ก็
หนูไม่ใช่แม่มด
ขอโทษเลยนะที่คลิปแรกๆไม่ได้
อ๋อ ฉันรู้เพราะแค่ตัวนั้นว่าฉัน
ให้ดู จะมา
เป็นพ่อมดคนแรก
มาปกติ
ในโรงเรียนที่สอนแม่มด
ไม่ให้ใครตก
และมันยากว่าไหมล่ะ
แล้วก็สร้างอันนี้ด้วย
หืม การไม่มีเลือดแม่มดก็จะทำให้ไม่เข้าเกณฑ์
สร้างบ้านให้หมู่บ้านอีกบ้าน เพราะว่ามีคนมาขโมยบ้านเรา
หนูไม่เข้าเกณฑ์จริง
งั้นกลับบ้านไป
อืม
แต่ลึกๆในใจของเธอ
ลุกทุบ
มันมักจะมีเสียง เสียงเล็กๆ
แก้
ที่สนใจว่าถ้าเธอทำสำเร็จล่ะเออฉันรู้
แก้การผิดเข้าไป ผิด พัง
เพราะตัวฉันเองก็เคยได้ยินเสียงเล็กๆนั้นมา
ตรง นั้น เลย
มานานแสนนาน
เมื่อวานที่คุณฝันเหมือนแบบว่ารถบรรทุกมันเหยียบรองเท้าคุณพันหักไปครึ่งนึงเลย
แคทฟอบ เธอเดินหนีไม่ได้นะ เธออยากเป็นแม่มดมากกว่าอะไรทั้งหมด
ต่อไปก็ท็อตโอเค
มันดีไหม
ท็อตนี่มีประจำ
ไปลองดูสักตั้ง ฉันจะลองด้วย
ฉันมั่นใจว่าอย่างน้อยเธอจะลองดู ฉันว่าฝีมือคุณยังไม่พอคุณโรแวนเวส
ทดสอบแล้วค่ะ
ดีมาก
โอเคสะพานก็มีใครตกได้แล้ว
แรงคุณ
จากน้ำ นี่ก็คือฟาร์มรีวิว แล้วก็เต็นท์ให้หมู่บ้าน ก็ฟาร์ม
ทุกคนต้องตื่นเต้น
ก็ฟาร์มแล้วก็เลเทอร์
เมื่อเห็นว่าตรงหน้ามีกบตัวเล็กๆ
เลเทอร์รูแบบสร้างแบบใหม่แล้วก็บ้าน
กบตัวเล็ก
แล้วก็รถยนต์ถนน
กบตัวเล็ก
อืมแล้วก็ต้นบ้านหมู่บ้านแล้วก็ตัวนึง
กบตัวเล็ก
เดี๋ยวก็โดนกัดแกะ
เออตกกลายเป็นรองเท้าแตะ
หยุดเลย ครูว่าเราเห็นสิ่งที่ต้องเห็นแล้ว มันชัดเจนว่ามิลเดรดฮับเบิล มิลเดรดฮับเบิลเป็นผู้วิเศษ ฉันไม่ได้เห็นการแปลงโฉมที่หลากหลายแบบนี้มานานแล้วใช่ไหมคุณแคคเกิล
โอเค จะสร้างบ้านหมู่บ้าน ที่มี
เกิดอะไรขึ้นกับ
สองคนนอนด้วย
อีเทล
ค่ะก็มีลูกหมู่บ้านมาเพิ่ม
และ จมูกเธอ
ครูจะหาวิธีแก้
ไปทำตัวบ้านใหม่ท่านผู้ชมก็เสร็จแล้วนะครับ
หนูพยายามช่วย แต่นี่มันเพื่อตัวครูนะคะ
อืม
จะมา